สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดู ท่อใหม่ครับผม ท่อสูตรครับผม ของค่ายนี่ครับผมนี่เลยครับ ท่อสูตร FKL ครับผม หนู F จัดให้ครับผมเบอร์โทรตามนี้เลยครับผม ก็ใส่ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับผม ใส่ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับผมก็ ตอนนี้อยู่เป็น L4708 นะครับผมตอนนี้ เป็นชุดคานบน ชุดคานบนนะครับผ่านหน้าเป็นชุดคานบน ครับ ก็ คานบนคานล่างก็สั่งได้เลยครับผมเดี๋ยว น้องเอฟเขาจัดให้ครับผม ก็ อยู่ใส่ชุด ยกมันครับผม ชุดยกมันนี้ทำเองครับผมสั่งทำได้ครับผม ราคาก็อยู่ประมาณ 15,000 ถึง 16,000 บาทครับผมสั่งได้ครับ รุ่นไหนใส่ได้หมดครับผมขอบอกรุ่นมาครับผม รับประกันครับผมยก ได้ครับ ยกได้200-300 โลสบายเลยครับผม ครับ ก็ ข้อดีของ L47 คานบนนี่ครับผม ครับฐานล่างครับถอดคานบนออกครับผม เอาชุดยกมันใส่เลยนะครับผม ครับ ก็แล้วแต่คนชอบผมคานบนคานล่างครับ วันนี้มาต่อพ่วงมาขนต้นมันครับผมขน ท่อนมันไปไว้ ที่บ้านครับผมแล้วก็เหลือไว้ที่ไร่ก็ไว้ปลูกนิดหน่อยครับ ก็ ลูกมันเป็น1081ครับก็สูงพอสมควรครับผม ก็ระดับหน้าอกครับ มัน10 เดือน กำลังสวยครับ เดี๋ยวจะมาสตาร์ทให้ฟังเสียงดูนะครับ ผมลองขับ ท่อของ FKL ดูแล้วนะครับ สังเกตว่าตอนเราขับไปเสียงจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับผมแต่คนฟังอยู่ด้านหน้าจะได้ยินเสียงลั่นเลยครับ อันนี้ฟังจาก คนงานที่คอยเกาะตะข่ายมันขึ้นรถให้ฟังครับบอกว่าโอ้เสียงลั่นมากเลย แต่ ขึ้นมาขับแล้วแทบไม่ได้ยินเสียงสักเท่าไหร่ครับ ชอบมากเลยครับผม เสียงแบบนี้ ก็คนขับสบายหูครับไม่หนัก ไม่ลั่นมากแต่คนภายนอกได้ยินแล้วลั่นมากครับ ลองสตาร์ทดูเลยครับ นี่ครับ เสียงก็ประมาณนี้ครับ เสียงหวีด เพราะมาก รอบก็ขึ้นไวอยู่เหมือนกันนะครับผมสังเกตดูได้ครับ รอบครับ ใช่อันนี้รถเดิมๆครับผมไม่มีเทอร์โบครับผม ครับไม่มีเทอร์โบครับเสียงใช้ได้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ของ กับทีมงานช.ชัชวาลย์นะครับผม ผมมีคลิปใหม่ๆแล้วผมจะ ดึง คันเร่งมือแล้วไปฟังเสียงด้านหน้าดูนะครับผม ดูนะครับผม จะลองดึงไว้ที่รอบ 2,000 นะครับ นี่ครับเราไปฟังเสียงดูครับ ฟังด้านหน้าแสบหูมากดังลั่นลั่นทุ่งสมชื่อเขาครับ เสียงลั่น ประมาณนี้ครับเป็นชุดยกมันครับผมสนใจสั่งได้ครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับช่องช.ชัชวาลย์นะครับผม ช่องเล็กๆครับผมเพิ่งเริ่มหัดทำครับ โอเค เดี๋ยวก็ขนท่อนมันเสร็จอะไรเสร็จก็จะได้ขึ้นมาถ่ายเดี๋ยวผมจะมีคลิปในการถ่ายให้ดูนะครับผม อย่าลืมนะครับฝากคลิปด้วยนะครับผม ครับ สั่งได้ครับ หรือจะเข้าไปดู ได้นะครับผม FKL ครับผม ก็ สั่งผ่านไลน์ได้ครับผมไลน์ก็ FKL 789ครับผม ID ไลน์เขานะครับถ้าจำไม่ผิด ยังไงก็โทรสอบถาม ได้ครับ ตามเบอร์โทร นะครับเบอร์โทรครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมท่อสูบ ของค่ายนี้ผมตามมาปี2 ปีแล้วครับผม แล้วก็รุ่นใหม่มาเป็นปลายไทเทเนียมสวยด้วยครับ เสียง โอเคครับผม อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ นะครับผมเบอร์โทรอีกครั้งครับผมชัดๆเลยครับ ท่อสูบ FKL หนู F จัดให้ครับเบอร์โทร 0925530616 ครับผม โอเคครับผมนี่ก็ขอตัวไปขนต้นมันก่อนนะครับผม อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับ